สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้น้องน็อตชาวสวนยุคใหม่ พาพี่น้องเฮามาเบิ่งแปลงผักนะครับ แปลงเกษตรสวยๆ นะครับ นี่ครับ เพิ่นกำลังปลูกผักเฮ็ดเป็นกรอบงามๆ ครับพี่น้อง สำหรับผู้ใดมักเฮ็ดสวนแบบสไตล์โมเดิร์นแบบงามๆ นะครับ จริงๆ ตรงนี้เป็นร้านคาเฟ่นะครับ ชื่อว่าสวนทอฝันนี่ครับ พิกัดเพิ่นอยู่นี่เลย เป็นร้านคาเฟ่นะครับ ร้านคาเฟ่เพิ่นย่อมออกแบบสวยออกแบบงามนะครับ หม่องใดที่ออกแบบงามออกแบบสวยๆ นี่ มันก็จะเป็นไอเดียดีๆ ที่จะให้เฮาเอาไปนำไปใช้นะครับ มื้อนี้ก็เลยพามาเบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งแต่แปลงผักเพิ่นนี่กำลังงามครับ นี่มีผักคะน้า ผักชีนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ ลักษณะเพิ่นก็เอาไม้ตอกเอาครับ ไม้ตอกแล้วก็เอาแป้นปีกมาวางไว้ แล้วก็เอาดินใส่ข้างในนะครับ ดินใส่ข้างใน แล้วก็อีกหนึ่งไอเดียนะครับ ก็คือซุ้มนะครับผม ซุ้มเฮ็ดแบบง่ายๆ นะครับ ใส่ท่อเฮ็ดนะครับ น่าจะมั่นคงครับพี่น้องครับ เพราะว่าเป็นท่อ PVC นี่ครับ เพิ่นเฮ็ดเป็นซุ้ม แต่ว่าต้นไม้มันยังบ่ทันได้เลื้อยขึ้นซุ้ม ก็เลยบ่ทันได้เห็นเป็นซุ้มอยู่ครับ นี่เพิ่นกำลังปลูกไว้นะครับ น่าจะเป็นบักถั่วพูนะครับ ที่เพิ่นกำลังเฮ็ดขึ้น นี่ครับ ก็เฮ็ดง่ายๆ ซื้อท่อ PVC มาแล้วก็โค้งเข้าหากัน ก็เลยเห็นแล้วเป็นไอเดียนะครับ ก็เลยเอามาฝากพี่น้องเฮา เดี๋ยวจะพาย่างเบิ่งรอบๆ เด้อครับพี่น้องครับ อยู่สวนนี่งามแฮงครับ ผู้ใดสนใจสามารถเข้ามาเบิ่งได้ ผมก็ได้ไอเดียคือกัน มื้อนี้ก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ ที่สวนทอฝันคาเฟ่นะครับ พิกัดตรงนี้อยู่อำเภอเดช จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เช็คอินแล้วก็มาตามแมปได้เลยนะครับ พิมพ์คำว่าสวนทอฝันคาเฟ่ อำเภอเดชอุดมนะครับ เดี๋ยวแผนที่จะพาเฮาเข้ามาเอง เบิ่งแปลงผักเพิ่นครับพี่น้องครับ เฮ็ดแบบงามเลยนะครับ ปลูกผักคะน้านะครับ มีผักคะน้าผักชีครับ ตรงนั้นเป็นกะหล่ำปลีนะครับ มีฮอดบ้านงามๆ ครับพี่น้อง เป็นหม่องพักผ่อนหย่อนใจได้ดีเลย เบิ่งตรงนี้ ตรงนี้เพิ่นก็เฮ็ดแบบง่ายๆ นี่ เฮ็ดแบบง่ายๆ เลย แต่ว่าสวยงามนะครับ สำหรับผู้ใดที่มักเป็นสไตล์โมเดิร์นครับพี่น้องครับ <laughs> นะครับผม เบิ่งลักษณะคร่าวๆ นะครับ เพิ่นเอาไม้ตอกไว้นะครับ ผมเบิ่งแล้วก็มองว่า เอ๊ะ เฮ็ดง่ายๆ เองนี่หว่านะครับ ผู้ใดก็น่าจะทำได้ แค่เฮาเอาไม้มาตอกหลักลงนะครับ เอาไม้มาปักลงไว้ตรงนี้ แล้วก็หาไม้แป้นปีกมาดันไว้ เอาขี้ดิน ดินใส่ข้างใน มันก็กลายเป็นแปลงผักสวยๆ ได้แล้วนะครับ นี่ผักชีเพิ่นก็กำลังงอกครับ ตรงนี้ก็เอาไม้ไผ่ ไม้ไผ่ล้อมไว้เป็นวงกลมเลยนะครับ บ่ทันได้มีผักงอกอยู่ครับ บ่รู้ว่าเป็นแปลงอิหยังนะครับ นี่ครับ ผักคะน้า ผักชี แล้วก็มีซุ้มสวยๆครับ สวยๆ เฮ็ดง่ายแฮงครับ ซุ้มนี้ครับ เพิ่นเฮ็ดแบบง่ายเลย โดยใช้ท่อ PVC นะครับ แต่ว่าเพิ่นน่าจะปลูกถั่วพูไว้ มันกำลังขึ้นค้างนะครับ กำลังขึ้นค้างก็เลยบ่ทันได้เป็นซุ้ม แต่ว่าเบิ่งแล้วน่าจะเฮ็ดง่ายนะครับ แล้วก็งามดี ก็เลยพาพี่น้องเฮามาเบิ่งในมื้อนี้ครับพี่น้อง นะครับ สามารถเอาไปปรับใช้กันนะครับ ผู้ใดอยากมีซุ้มทางเข้า แต่ว่าอยากเฮ็ดง่ายๆก็เฮ็ดจั่งซี้ได้นะครับ ด้านบนเพิ่นก็เอาตาข่ายนะครับ เอาตาข่ายมุงไว้ ให้มันเป็นหลังคา นี่ครับ ปลูกใส่ตะกร้าไว้ แล้วก็ตรงนี้ก็เพิ่นก็เอาหลักตอกนะครับ นี่เห็นฮอยตอกอยู่ หลักตอกลงแล้วก็มัดท่อ PVC โค้งเข้าหากัน ท่อ PVC นี่น่าจะใช้สองตัวนะครับ เพราะว่าเห็นข้อต่ออยู่ นี่ครับพี่น้องครับ ง่ายๆนะครับ <laughs> นี่ครับ แบบงามเลยนะครับ โอ้ น่าพักผ่อนนะครับพี่น้องครับ ผู้ใดผ่านมาทางเดชอุดมก็แวะมาได้เด้อครับ นี่ครับ ที่ตรงนี้เพิ่นก็ตอกเอาไม้หนีบกันไว้นะครับ ไม้สองตัวหนีบกันไว้ โอ้ อยู่ดีเลยนะครับพี่น้องครับ นี่ แล้วก็เอาลวดมัดนำนิดหน่อยนะครับ ลวดมัดด้วย ดัดเป็นรูปทรงตามที่ต้องการนะครับ ออกมาก็เป็นรูปทรงที่สวยงามมากครับ ด้านข้างก็เป็นซุ้มนะครับ ผมก็คิดว่ามันน่าจะเอาไปปรับใช้กันได้ มื้อนี้ก็เลยพาพี่น้องเฮามาเบิ่งครับ เดี๋ยวพาไปดูรอบๆครับพี่น้อง อยู่พู้นปลาเพิ่นบักหลายครับผม ปลานิลเพิ่นบักหลายนะครับ แต่ว่ามาเบิ่งด้านหลังเพิ่นนะครับ เป็นสวนทุเรียนหมอนทองงามๆครับ สวนทุเรียนหมอนทองแบบงามเลยนะครับ มีระบบ ตรงนั้นก็เป็นระบบอีกนะครับ เวนจูรี่ ระบบให้ปุ๋ยน้ำนะครับ ทางสายน้ำนะครับ สวนทุเรียนปลูกผสมกับกล้วยน้ำว้านะครับ ยกโคกพูนดินขึ้นด้วยดินแดงนะครับ นี่ โอ้ แบบงามครับพี่น้อง ลมก็เย็นๆครับ มาหม่องนี้แล้วรู้สึกผ่อนคลายสบายใจจั่งใดบ่รู้ แถมได้ไอเดียอีกต่างหากนะครับ มาเบิ่งคนเดียวมันบ่สะใจครับ มื้อนี้เลยพาพี่น้องเฮามาเบิ่งนำกันเด้อครับ เดี๋ยวบัดนี้เฮามาเบิ่งภาพมุมสูงกันครับผม นี่ โอ้โห แบบงามเลยนะครับ มาเบิ่งมุมสูงแล้ว โอ้ งามอีหลีครับพี่น้อง นะครับ เป็นรูปดอกไม้เลย แบบสวยครับ ถ้าผักเขียวงาม ผักเขียวคือสิงามครับ มีโอกาสเดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งเฮาอีกรอบครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเฮามาเบิ่งอีกรอบ ตรงนี้เป็นซุ้มผัก นี่ครับ ข้างๆนี่เป็นซุ้มที่เฮ็ดง่ายๆนะครับ แต่ว่าเป็นตาคงทนอยู่นะครับ เฮ็ดง่ายๆด้วยท่อ PVC ลงทุนนิดหน่อย หม่องนี้ก็เอาไม้แป้นปีกนะครับ ไม้แป้นปีกกับไม้ไผ่นะครับ มาเฮ็ดเป็นแปลงผัก เดี๋ยวจะพาพี่น้องเฮาเข้าไปเบิ่งใกล้ๆอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นลักษณะประมาณใด ตอนนี้มาเบิ่งภาพมุมสูงแล้วก็ภาพโดยรวมครับ บ่อยากย่างไปทั่วครับพี่น้อง ผู้สาวหลายนะครับ ผู้สาวหลาย ย้านมักสาวครับ ก็เลยบ่ได้พาย่างไปไกล แต่ว่าอยู่หั้นปลานิลเพิ่นหลาย <laughs> เดี๋ยวจะพาไปย่างเบิ่งปลานิลจักคราวก่อนเด้อครับพี่น้องครับ โอ้โห มุมสูงสวยงามมากครับ เดี๋ยววันนี้เฮาไปเบิ่งภาพมุมด้านล่างกันเด้อครับเด้อ ถ่ายรูป ชึบ นี่ครับ เบิ่งระยะใกล้ๆ กันอีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นไม้แป้นนะครับ ไม้แป้นแล้วก็บ่ได้ยึดอิหยังนะครับ เพราะว่ายกขึ้นอยู่ นี่ ยกขึ้นอยู่ บ่ได้พังของเพิ่นนะครับพี่น้อง แค่เช็คเบิ่งนะครับ ตรงนี้เพิ่นก็เอาไม้ น่าจะเอาไม้ตอกลงไปนะครับ เพื่อเป็นหม่องกั้น เฮ็ดง่ายๆ แฮงครับผมนี่ หาไม้แป้นปีกมาประกอบกันนะครับ แล้วก็เอาดินใส่ข้างใน มันก็อยู่ล่ะ แล้วก็เอาผักมาหว่านใส่บัดนี้ โอ้ กำลังเกิดงามนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสสิพาพี่น้องเฮามาเบิ่งผักงามๆ อีกนะครับ ตรงนี้เพิ่นก็เอาไม้ไผ่เลื่อยเป็นท่อนเป็นท่อน แล้วก็เอามาเรียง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 ให้มันเป็นวงกลมนะครับ บ่รู้ว่าเป็นการใช้วิธีตอกหรือลงหรือว่าขุดหลุมฝังเอาจั่งใดก็บ่รู้นะครับ นี่ครับ โอ้โห นี่พี่น้อง ก็แค่เอาไม้แป้นมาตั้งไว้แล้วก็ตอกลงนะครับ ตอกลงให้มันอยู่ ก็กลายเป็นแปลงผักสวยๆ ได้แล้วครับ นี่ ตรงนี้เพิ่นก็ ไม้ไผ่มันงอได้ เพิ่นก็งอ งอแล้วก็ตอกยึด ตอกยึดด้วยการตีขนาบกันไว้นะครับ ตีคู่กันไว้ ขนาบกันไว้แบบนี้ มันก็อยู่นะครับ เฮ็ดง่ายๆ ครับ เบิ่งแล้วเฮ็ดง่ายๆ หว่านในผักคะน้าลงไปนะครับ ผักคะน้านี่งอกง่าย งอกง่ายๆ นะครับ ปลูกได้เบิดปี นี่ครับผม ตรงนี้ก็เป็นแปลงผักกะหล่ำปลีนะครับ ด้านอันนี้ก็เป็นแปลงที่ใส่ไม้ไผ่คือกันครับ ถ้าผู้ใดอยากมาเบิ่งภาพโดยรวมต้องเข้ามาเองนะครับ พี่น้อง มันมาเห็นแล้วมันงามดีอีหลีครับ มีโอกาสก็เข้ามาพักผ่อนกันได้นะครับ ที่สวนทอฝันคาเฟ่นะครับ เช็คอินเข้ามากันเลยครับพี่น้องครับ อยู่อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลเฮานี่แหละครับ สวนทอฝันคาเฟ่ครับ ด้านหน้าก็งาม ด้านหลังก็เป็นสวนแปลงผักสวยๆ ตรงนี้ก็เฮ็ดคือกันครับ ไม้ไผ่เพิ่นก็เอามาต่อกันนะครับ เอามาต่อกันไว้ นี่ เอามาต่อกันจั่งซี้ครับ สองชั้น มันสุดแล้วก็ต่อกัน คล้ายๆ เฮ็ดเป็นรูปภูเขานะครับ เฮ็ดเป็นรูปภูเขา แล้วก็มีซุ้มผักสวยๆ มุมตรงนั้นก็เป็นบ้านพักนะครับ พู้นนะพี่น้อง มีฮอดผู้สาวครับ เป็นหม่องพักผ่อนนะครับ หม่องเบิ่งสวนมุมสูงนะครับ พาพี่น้องเข้าไปเบิ่งว่าหั่นก็แบบงามเลยนะครับ โอ้ ได้บรรยากาศดี มีอยู่บ้านจักส่ำนี้ก็สิผ่อนคลายได้ดีแฮงนะครับ พี่น้องครับ เป็นหม่องกินกาแฟนะครับ น่าจะดีมากๆเลย นี่ อยู่หั่นมีฮอดฮังนกเพิ่นนะครับ พี่น้องครับ เป็นฮังนก ฮังนกยักษ์ รังนกยักษ์นะครับ นี่นะครับพี่น้องครับ ตรงนี้ก็เป็นบ่อปลาเพิ่นนะครับ ว่าหั่นผมย่างไปปลานิลแบบหลายเลยนะครับ ปลานิลเยอะมากนะครับ มีหม่องเบิ่งภาพมุมสูงอีกหม่องหนึ่งแล้วพี่น้อง อยู่สูงๆ พู้นครับผม ครับ พี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องเฮามาเบิ่งส่ำนี้เด้อครับ คิดเห็นจั่งใดก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผม ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า อยากให้น้องน็อตชาวสวนยุคใหม่พัฒนาในจุดใดก็ฝากตำหนิเอาไว้ให้ได้เอาไปพัฒนาเลยเด้อครับพี่น้องครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมชาวสวนยุคใหม่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ